สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ Kru Wun ก็จะพาพวกเรามาเฉลยข้อสอบวิชาวิทยาศาสตร์ เป็น O-NET วิทย์ม สาม ปีการศึกษา หกห้า นะคะ ซึ่งข้อสอบนี้นะจะสอบไปเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ก็คือปีนี้ ทีนี้นักเรียนเห็นข้อสอบหรือยังคะ ถ้ายังไม่เห็นนะคะ นักเรียนสามารถไปดาวน์โหลดได้นะ ในเว็บไซต์ เดี๋ยวคุณครูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ สามารถเข้าไปโหลดแล้วมาฝึกทำกันได้ค่ะ เราไปดูกันที่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า ในพื้นที่หนึ่ง ชาวนาหารายได้เสริมด้วยการจับงูสิงขาย พบว่ามีรายได้ดี จึงชักชวนเพื่อนบ้านหลายครอบครัวนะคะ ช่วยกันจับงูสิง ทีนี้การจับงูสิงขายเนี่ยเป็นอาชีพรองนะ จากการทำนา จนงูสิงในพื้นที่มีจำนวนลดน้อยลง สถานการณ์ใดในระบบนิเวศนี้มีความเป็นไปได้มากที่สุด อ่ะ นักเรียนคิดว่าสถานการณ์ไหนคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า นกผู้ล่าสูญพันธุ์ ข้อที่สอง ต้นข้าวมีผลผลิตมากขึ้น หรือว่าข้อที่สาม หนูนามีจำนวนเพิ่มขึ้น หรือเราจะตอบข้อที่สี่บอกว่าชาวนาเลี้ยงงูเพื่อขาย อ่ะ นักเรียนคะ จากสถานการณ์นี้ก็คือ ชาวนาเขาทำนาเป็นอาชีพหลักแล้วเขาก็จับงูสิงเป็นอาชีพรอง จับจนงูสิงลดลง ถามว่าถ้างูสิงลดลงจะเป็นยังไงคะนักเรียน ในระบบนิเวศแห่งนี้ งูสิงกินอะไร กินอะไรเป็นอาหาร กินต้นข้าวหรือเปล่า หรือว่ากินหนูนา นกผู้ล่าสูญพันธุ์ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่านกผู้ล่าเนี่ยมันสามารถล่างูสิงได้ ถ้างูสิงลดลง มันก็อาจจะไม่สูญพันธุ์ มันอาจจะไปกินอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่สิ่งที่มันน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับข้อนี้นะ ข้อนี้คุณครูเฉลยข้อสามนะคะ หนูนาจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเมื่องูสิงลดลงก็ไม่มีใครมากินหนูนาใช่ไหมคะ เรื่องนี้มันจะอยู่ในเรื่องของห่วงโซ่อาหารนะคะนักเรียน อ่ะ เราไปต่อกันข้อที่สอง ข้อที่สองบอกว่าจากภาพถ่ายนะคะ ภาพถ่ายเนี่ยเป็นภาพถ่ายจากกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง ซึ่งใช้เลนส์ ใกล้วัตถุที่มีกำลังขยาย สิบเอ็กซ์ อ่ะ มีกำลังขยายอะไรบ้างคะสำหรับกล้องจุลทรรศน์ ต่ำสุดก็คือ สิบเอ็กซ์ เนี่ยแหละนักเรียน แล้วก็จะมี สี่สิบ เอ็กซ์ มี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะ ก็จะมีขนาดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สำหรับเลนส์ใกล้วัตถุ เขาบอกว่าข้อนี้คือ สิบ เอ็กซ์ กำลังขยายแค่ สิบ เอ็กซ์ ถามว่าสำหรับข้อที่สองเนี้ย ข้อไหนกล่าวถูกต้อง นักเรียนตอบข้อไหนคะ ข้อที่สอง เซลล์ในภาพเป็นเซลล์สัตว์ ถูกไหม ข้อหนึ่งบอกเซลล์ในภาพเป็นเซลล์สัตว์ นักเรียนดูซิมันคือเซลล์อะไร มันมีสีเขียว แสดงว่ามันเป็นเซลล์พืชนะ มันไม่ใช่เซลล์สัตว์ ข้อที่สองเนี่ย ข้อหนึ่งเลือกไม่ได้แล้วนะ ต่อมา ตัวเลือกที่สอง ภาพนี้ถูกขยายขนาดขึ้น สิบ เท่าเมื่อเปรียบเทียบกับภาพจริง ถูกไหมคะ นักเรียนคิดว่าถูกหรือผิด ขยายขนาดขึ้น สิบ เท่า จริงๆอ่ะ เขาบอกว่า สิบ กำลังขยาย สิบ เอ็กซ์ เนี่ย คือขนาดของเลนส์ใกล้วัตถุ แต่ถ้าเราอยากทราบขนาดของภาพจริงๆนะ ขนาดของภาพจริงๆเนี่ย มันจะต้องเอาเลนส์ใกล้วัตถุนะคะ คูณกับเลนส์ใกล้ตา อ่า ถึงจะกลายเป็นขนาดจริงๆที่เราจะมองเห็น เนาะ เราเรียกว่ากำลังขยายของภาพนั่นเอง อ่า ข้อที่สองนี้ก็ยังไม่ใช่นะ ต่อมาข้อที่สาม ถ้าปรับเลนส์ใกล้วัตถุเป็น สี่สิบ เอ็กซ์ จะปรากฏจำนวนเซลล์ในภาพลดลง อันนี้ถามว่าถ้า สี่สิบ เอ็กซ์ เนี่ย มันเพิ่มขึ้นไหมคะ มันเพิ่มขึ้นแสดงว่าขนาดของมันก็จะใหญ่ขึ้น ถ้าขนาดใหญ่ขึ้น เหมือนกับเราซูมอะค่ะ ขนาดใหญ่ขึ้น มันจะเป็นยังไงคะ ภาพที่เรามองเห็นมันก็จะชัด แต่มันจะมีจำนวนภาพที่น้อยใช่ไหมคะ สำหรับการมองเห็นของเรา อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องนะคะ ตอบข้อที่สาม ส่วนข้อที่สี่ จากภาพไม่สามารถเห็นนิวเคลียส จากเซลล์ในภาพไม่มีนิวเคลียส อ่ะ เนื่องจากเซลล์ในภาพไม่มีนิวเคลียส จริงๆอ่ะ มันมีนะคะนักเรียน ภาพนี้คือภาพของเซลล์คุม เซลล์คุมคือเซลล์ที่อยู่ใน ในไหนคะ ปากใบนะ อยู่ที่ปากใบเป็นเซลล์พืชค่ะ เรามาดูข้อที่สามกันต่อเลย ข้อที่สามบอกว่านำต้นมะลิเก็บไว้ในที่มืด เป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หลังจากนั้นเลือกทำการทดลองกับใบที่มีขนาดใกล้เคียงกันจำนวน สาม ใบนะคะ พวกเราดูไปพร้อมกันนะ ใบที่หนึ่งหุ้มด้วยถุงกระดาษทึบแสง ใบที่สองหุ้มด้วยพลาสติกใส ใบที่สามหุ้มด้วยพลาสติกใสบรรจุโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟนะคะ ที่มีขนาด ยี่สิบ กรัม จากนั้นให้ต้นพืชได้รับแสงเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมง ก็คือทั้งสามใบนี้ได้รับแสงเท่ากัน เมื่อนำใบพืชทั้งสามมาทำการทดสอบหาแป้ง โดยใช้สารละลายไอโอดีน ข้อใดถูกต้อง การทดสอบหาแป้งเราจะใช้สารละลายไอโอดีนนะคะ ไอโอดีนจะมีสีน้ำตาล ถ้าเกิดว่าเราหยดไอโอดีนลงไปที่สารที่เราทดสอบเนี่ย แล้วเปลี่ยนสีเป็นสีม่วง หรือสีค่อนข้างไปทางสีดำเนี่ย แสดงว่ามีแป้งอยู่ อ่า ถ้าเกิดหยดลงไปแล้วเป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิม แสดงว่ามีแป้งไหม ไม่มีแป้งนะ โอเค เรามาดูกันข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง ตัวแปรควบคุมของการทดลองนี้คือการสังเคราะห์ด้วยแสงของใบมะลิ ใช่ไหม การสังเคราะห์แสงเนี่ยมากหรือน้อยเราไม่สามารถควบคุมได้นะ เพราะว่า มันคือสิ่งที่เราต้องการศึกษา เพราะฉะนั้น ข้อหนึ่งน่ะไม่ใช่ เพราะการสังเคราะห์แสงคือตัวแปรต้นนะคะ ข้อที่สอง ตัวแปรต้นจากการทดลองนี้มีสองตัวแปร คือการได้รับแสง และการไม่ได้รับแสงของใบพืช อ่า ของใบมะลินะคะ ขออภัย ของใบมะลิ อันนี้ก็ไม่ถูก ข้อที่สาม โซเดียมไฮดรอกไซด์ อ่ะ ใส่เต็มที่เลยนะคะ โซเดียมไฮดรอกไซด์ ทำปฏิกิริยากับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ จะทำให้พืชสังเคราะห์ด้วยแสงได้ลดลง ข้อสามนะคะ โซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ย เขา เขาจะทำอะไรคะ เขาจะ ลด ปริมาณ ของแก๊สนะคะ แก๊สอะไรคะ ที่เขาจะเข้าไปลด คาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศลง เมื่อคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงแสดงว่าทำให้การสังเคราะห์แสงเพิ่มขึ้นได้ไหม เพิ่มไม่ได้ การสังเคราะห์แสงก็ลดลง เพราะว่าคาร์บอนมันน้อย อ่า เพราะฉะนั้นข้อสาม โซเดียมไฮดรอกไซด์ทำปฏิกิริยากับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ จึงทำให้ พืชสังเคราะห์แสงได้ลดลง อ่ะ ข้อนี้นะคะ เป็นคำตอบที่ถูก โซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโซดาไฟ เขาจะมีความสามารถในการทำปฏิกิริยา กับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ทีนี้ข้อที่สี่ ถ้าเปลี่ยนต้นมะลิเป็นต้นแก้วผลการทดลองด้วยสารไอโอดีนจะไม่พบแป้งในใบทุกใบที่ทำการศึกษาข้อนี้ผิดนะ เพราะว่าพืชทุกชนิดเขาก็ สังเคราะห์แสงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าจะพบอยู่ ดังนั้นข้อที่สามเฉลยข้อสามนะคะ สำหรับข้อที่สี่ ภาพนี้คือภาพของการปฏิสนธิ ของพืชดอก อ่ะเป็นการปฏิสนธิที่เกิดขึ้นภายในรังไข่นะคะ รังไข่อยู่ที่ไหน อยู่ในเกสรเพศเมีย ส่วนอันนี้คืออะไรคะ คือเกสรเพศผู้เนาะ กำลัง อ่า ปล่อยสเปิร์มออกมานะคะ เพื่อที่จะเคลื่อนที่ไปผสมกับเซลล์ไข่ที่อยู่ด้านใน อ่า นักเรียนคะ เรามาดูกัน เขาถามว่าข้อนี้เนี่ย ข้อใดกล่าวถูก นักเรียนต้องรู้นะว่า A B C D ถึง F เนี่ยมันคืออะไร อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน A นะคะ A บริเวณ A ก็คือ <coughs> คืออะไรคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ก็หมายถึง ส่วนนี้ใช่ไหมคะ ทั้งหมด A ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเกสรเพศผู้ไหม ส่วน B ล่ะ B อยู่ตรงนี้นะคะ อะไรที่อยู่ในเกสรเพศผู้คะนักเรียน ก็คือ สเปิร์ม สเปิร์มก็คือเซลล์สืบพันธุ์นะคะ ของเกสรเพศผู้ สเปิร์ม อ่า ทีนี้ C เป็นสเปิร์มไหม C นี่คือ C นะคะ C คืออะไร C ก็คือ ตัวที่สเปิร์มเขางอกออกมาเพื่อที่จะไปผสม เหมือนเป็นท่อค่ะ ท่อ ท่อให้กับสเปิร์มสามารถเดินทางไปผสมกับไข่ได้ เพราะฉะนั้นมันคือ tube nucleus A B C อ่ะ D D คืออะไรคะ D อยู่ตรงนี้ D คืออะไร D เนี่ยสำคัญเลยนะ มันอยู่ตรงกลาง แสดงว่ามันน่าจะเป็น center หรือเปล่า มันคือส่วนหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ใช่เซลล์ไข่นะ นักเรียน เขาคือ polar nuclei เราต้องกลับไปศึกษา ส่วนประกอบที่อยู่ใน รังไข่แล้วนะคะ ต่อมา E E E เนี่ย คือเซลล์ไข่ F องครักษ์ที่อยู่ข้างเซลล์ไข่ เราเรียกว่า ซินเนจิส อ่า ได้แล้ว ทีนี้ ถ้าเกิดว่ามันมีการปฏิสนธินะ ก็คือมีทั้งการปฏิสนธิที่เซลล์ไข่ หรือว่ามีปฏิสนธิที่โพลาร์นิวคลีไอแบบนี้ เราเรียกมันว่าการปฏิสนธิอะไรคะ ปฏิสนธิซ้อน อ่า แต่ถ้าเกิดมันปฏิสนธิแค่ที่เดียวที่เซลล์ไข่ ก็เป็นการปฏิสนธิแบบปกติ ทีนี้คุณครูจะบอกว่าการปฏิสนธินะคะ ของพืชดอกเนี่ย เมื่อไหร่ที่ สเปิร์มอ่ะ ก็คือตัว B ใช่ไหม B ก็คือสเปิร์ม เข้าไปผสมกับเซลล์ไข่ เซลล์ไข่ก็คือตัวอะไรคะ ตัว E นะคะ เซลล์ไข่ มันจะเกิดเป็นไซโกต รู้ไหมว่าไซโกตคืออะไร ไซโกตก็คือ ถ้าเกิดเป็นสัตว์น่ะ ก็คือตัวอ่อน แต่ถ้าเกิดอยู่ในพืชก็เป็นต้นอ่อนเนาะ ไซโกตคือต้นอ่อน ต้นอ่อนของพืชนั่นเอง การที่สเปิร์มกับไข่มารวมกันนะคะ จะเกิดเป็นไซโกต แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สเปิร์มก็คือ B เหมือนเดิมนะ เข้าไปผสมกับโพลาร์นิวคลีไอค่ะนักเรียน เข้าไปผสมกับ D อ่า โพลาร์นิวคลีไอนะคะ เขาจะเกิดเป็นเอนโดสเปิร์ม เอนโดสเปิร์มก็คือใบเลี้ยง นักเรียนคะ พืชที่มีเอนโดสเปิร์มมากที่สุดนะ ก็คือมะพร้าว มะพร้าวจะมีเอนโดสเปิร์มอยู่มาก ในส่วนของน้ำแล้วก็ส่วนของเนื้อนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าสเปิร์มผสมกับโพลาร์นิวคลีไอจะได้เป็นเอนโดสเปิร์มค่ะ อืม จะได้เป็นเอนโดสเปิร์มนะ หรือที่เราเรียกว่าใบเลี้ยง ใบเลี้ยงเนี่ยจะมีอาหารอยู่มากนะ มีสารอาหารที่เอาไว้เลี้ยงต้นอ่อนอยู่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสังเกตดูนะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่น้ำมะพร้าวกับเนื้อมะพร้าวมันเริ่มหมด แสดงว่าอาหารของพืชอ่ะ ก็คือมันก็ใกล้จะหมดลดน้อยลง มันก็จะทำให้ต้นพืชอ่ะ อ่ะ กะลามะพร้าวหรือว่าไอ้ลูกมะพร้าวนั้นอ่ะ มันจะเบา พอเบามันก็จะงอกเป็นต้นอ่อนขึ้นมา ใช่ไหมคะ ต้นมะพร้าวเราก็สามารถเอาไปปลูกต่อได้ แบบนี้ก็คือ เอนโดสเปิร์มที่เป็นอาหารของเขามันเริ่มหมดแล้ว เขาก็เลยจะต้องงอกใบงอกลำต้นงอกรากออกมา เพื่อที่จะหาอาหารแล้วก็เจริญเติบโตได้ต่อไป สำหรับข้อที่สี่นะ เขาถามว่า ข้อใดกล่าวถูกต้อง เพราะฉะนั้นนะคะ เซลล์ B และ C เข้าปฏิสนธิในออวุล อันนี้คือไม่ใช่นะ สิ่งบริเวณที่เขาปฏิสนธิก็คือรังไข่ ต่อมาข้อที่สอง การปฏิสนธิของสเปิร์มกับ D จะได้เป็นไซโกต อ่ะ สเปิร์มกับ D แล้วได้เป็นเอนโดสเปิร์มนะคะ ไม่ได้เป็นไซโกต ข้อที่สาม การปฏิสนธิของสเปิร์มกับ F F ก็คือ synergist อันนี้มันจะไม่ปฏิสนธินะ เพราะว่าเวลามันปฏิสนธิกับเซลล์ไข่แล้วอะ สองตัวนี้มันจะค่อยๆหายไป ข้อที่สี่ การปฏิสนธิซ้อนเกิดขึ้นจากการปฏิสนธิที่ D แล้วก็ที่ E อ่า เมื่อกี้ Kru Wun ใช่ไหมคะว่าถ้ามันปฏิสนธิสองที่เราเรียกว่าปฏิสนธิซ้อน สองที่คือที่ไหนบ้าง คือที่เซลล์ไข่แล้วก็ที่ polar nuclei ใช่ไหม อ่า ดังนั้นนะเราตอบได้เลยว่าข้อสี่เนี่ย ข้อที่ถูกก็คือ ข้อสี่นะ ข้อสี่เฉลยข้อสี่ โอเค